สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา มาซ่อมรถจักรไอน้ำ ยี ห้าหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ถามว่าซ่อมเพราะอะไรอ่ะ อ่า มาดูตรงนี้นะครับ นะครับตัวเอ้ยมันปกตินะทำไม คือผมจะมาซ่อมตรงนี้นะครับ มัน ตรงนี้มันเป็น เป็นชิ้นส่วนที่มันเหมือน เหมือนหลุดออกไป ไปครับ เอ้ยเหมือนเหมือนเป็นกาวนะครับ กาวแต่มันหลุด หลุด วันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับ ผมว่าทำไมมันผมมาซ่อม คือไอ้ตรง แต่ไอ้พวกชิ้นส่วน อ่า คันชักอ่ะ เออเนี่ยคันชัก นี่เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบคันนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ผมจะมาซ่อมนะครับมานะครับขั้นตอนแรกคุณเอากาวมาก่อน ทีนี้ผมจะเหลือกระชักอันนี้เลยนะ แต่อันนี้ผมถอดออกมา นะครับ มาผมจะมาซ่อมนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มเลยนะครับ คือสาเหตุ นี่นะครับ สาเหตุที่มัน มันเพราะว่าตรงนี้ไอ้ตรงนี้แหละ แล้วกูจะมารีวิวซ้ำเพื่ออะไรวะ ตรง อ่าเขาเรียกว่าไงนะ ที่เป็นกันชัก นะเออเนี่ยมัน เรียกว่าไงมันจริงๆมันก็ต่อเอง อ่าไงก็ไม่รู้ เนี่ยคุณมองไม่ชัดใช่ไหม เนี่ยมันต่อประมาณนี้อะคุณ ผมจึงจะจะทำไงดี อุ้ย โหหลุดมันเป็นแผ่นไม่เป็นไรซ่อมตาม ตามอันนี้ด้วยลืมไป มาครับ ซ่อมเลยนะครับ นี่นะครับ ซ่อมเลยนะครับ ขอเช็คก่อนนะ นี่ได้ได้ ต่อไป โอเคนะครับ คือตอนเมื่อกี้กล้องหล่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เราจะแบบ โอ้ให้ตายประมาณนะ ทีนี้ทุกคน นี่อันนี้ใช่ไหม ถ้ามันขึ้นมาจะมาให้คุณกดตรงนี้ เข้าก่อนนะครับ ให้กาวมันแห้งแล้วบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยวผมขอเช็คตะแกรงเอ้ยเช็คว่าว่าไอ้ตรงตะแกรงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ มานะครับ กลับมาแล้วนะครับ คือผมได้ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนจะสงสัยว่า เอ้าทำไมผมติดกาวไว้จังนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ได้นะครับ ให้เห็นใกล้ๆหน่อยนี่ ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกๆมันจะเปิดออก ตอนแรกๆมันจะกางออกนะครับ มันเปิดออก โอเคนะครับ ต่อไปส่วนต่อไปนะครับ ผู้คนทุกคนอาจจะมีปัญหาไอ้ตรงนี้นะครับ ครับ ไอ้ตรงเฉพาะไอ้ตรงตะแกรงนะครับ เอ้ยไอ้ตรงกันชักนะครับ ตรงกันชัก นะครับ อ่า เอาอันนี้มานะครับ มาใส่นะครับ อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมแยกไว้แล้ว ไม่ใช่กับหัวนี่นะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้นะ อันนี้ อันนี้นะ ถ้าจะเปลี่ยนนี้ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงหน่อยนะครับ นี่ได้แล้ว แล้วทุกคนโอ้โห ไวมากผมทุกคนแทบดูไม่ทัน ขั้นตอนนะครับคือแบบง่ายมาก ขั้นตอนแรกคุณก็แบบแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ ทุกคนอาจจะเห็นอ่าอันนี้ปะ ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับขออภัยครับ ทุกคนโอ้ เอออ่าหลุดมาทางไหนเออได้เลย ทุกคนจะเห็นไอ้ตรงนี้ปะไอ้ตรงจุดๆเล็กๆอ่ะเออได้แหละ ไอ้ตรงเนี้ยเออได้ ไอ้ตรงที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้แหละ ประมาณนี้ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดู ทีมงานสองกล้องใกล้ๆใกล้ๆ เออนั่นแหละประมาณเห็นเส้นเล็กๆไหมเออนั่นแหละ ให้คุณเอามาใส่นะครับ ใส่นะครับ ใส่ประมาณนี้ ใช้มือดีกว่าครับ ให้หนึ่งหมุนกลับก่อน นี่นะครับประมาณนี้กดประมาณนี้นะครับ กดประมาณ นี่ครับกดประมาณนี้นี่ไม่ต้องใช้กาวนะครับไม่ต้องใช้กาว อันนี้ไม่ต้องใช้กาวนะครับใช้กาวเดี๋ยวมันจะมันไม่ขยับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องเอาขยับไอ้ตรงคันชักนิดนึงหน่อยนะครับ อุ้ย อุ้ยดีที่มันไม่หลุด นี่นะครับประมาณนี้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้ให้มันอยู่ตามตามตาม ตามตำแหน่งนะครับ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อ่า มันจะแยกนิดนึงเลยนะครับ ผมใช้ที่คีบมันจะยากนิดนึงหน่อย นี่ได้ละ อุ้ย ทุกคนแบบว่าแบบอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้กาวนะ เดี๋ยวอันนี้มันจะไม่ขยับ มันหลุดมามานี่คือคือเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่แบบมันทุกคนต้องสังเกตไอ้ตรง ข้างล่างที่ผมใช้กาวนะ กาวนะเพราะว่าผม ผมอ่า ไอ้ที่มันต้องมันมีรอยกาวอ่ะ เออนั่นแหละโอ้โห ยากชะมัด อันนี้ก็ สอนยากจะซับซ้อนนิดนึงหน่อยนะครับ อันนี้มันมันมันชอบขยับครับ อันนี้ต้องแก้ไขนิดนึงหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขอทำอันนี้กันชักเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกสาธิตกันนะครับเดี๋ยววาดรูปให้แล้วครับประมาณนี้ครับ มาดูวิธีสังเกตว่าว่าวิธีใช้ยังไงนะครับ เห็นนั้นไหมครับประมาณเนี้ย เห็นอ่ากล้องไม่ชัดแดะ อันนี้ไหมเออ ซูมไปเลย อ่าเห็นไอ้ตรงนี้ปะตรงเนี้ยครับ ตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละครับ ไอ้ตรงจุดเล็กๆสีดำๆอันนี้นะครับอันนี้คือเป็นจุด จุดตรงข้อต่อนะครับ ข้อต่ออ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้นะครับ
อ่า สวัสดีครับ มา มาเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ คุณเห็น อันนี้เป็นผลสมมติถ้าผมจะวัดคันชักนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ วัดคันชักประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี้ใช่ไหม คุณ จะสังเกต อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับ ประมาณ ตรงไหนนะครับ นี่ฉันวาดถูกหรือเปล่าวะ ตรงนี้ครับ ไอ้ตรง นี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดคุณ คุณต้องหยิบกันชัก มาให้คุณดูนะครับว่า คุณต้องหันด้านข้างประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ คือกันชักใช่ไหม อันนี้คือกันชัก ว่าหมกกระดูกมาก กันชักใช่ไหม ให้คุณพลิก พลิกด้านข้างนะครับ พลิกด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้คุณ ก็แบบเขาเรียกว่ายังไงนะ คุณมีหัวรถจักรใช่ไหม ประมาณ ถ้าคุณใส่ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมนะครับ ลบออก ลบออก เอานะครับ แล้วก็ทีนี้ นี่ เอ๊ะ ดูไม่ละเอียดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้ แล้วก็มีกันชักแบบไหนว่า แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้คุณต้อง ต้องประมาณนี้นะครับ ทีนี้คุณก็เอา เอาประมาณนี้นะครับ เอา อันนี้ใช่ไหม เอาอันนี้อ่ะใช่ไหม เอาอันนี้ นี้ แล้วก็เอามาใส่ครับ เอาไอ้ตรงนี้มาใส่ครับ เอาไอ้ตรงที่ลูกศรชี้อยู่อันเนี้ย เออได้ เอามาใส่ครับ เอามาใส่แต่ผมวาดไม่ยาวหน่อยนะครับ แต่ผมวาดยาวกว่านี้นะ วาดยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะ นี่ นี่ประมาณนี้ ให้เอามาใส่ตรงนี้ นี่ นี่ใส่ตรงนี้ เอ๊ะ ลูกศรมันไม่ชัดขออภัยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ให้ใส่ประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ประมาณนี้ ให้ใส่ตรง เอ๊ะเดี๋ยวผมวาดรูปใหม่อันนี้ เดี๋ยววาดรูปใหม่ เพราะมันดูมันไม่เหมือน นี่ประมาณนี้ ให้ใส่ไอ้พวกนี้ลงไปนะครับ กันชักนะครับ ครับ แตะ ปก ปกได้แล้ว กันชัก ชัก วาดอาจจะไม่เหมือนไหนนะครับ แต่ผมจะวาดให้เหมือนกว่านี้นะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวลบออกก่อน ประมาณยาวประมาณนี้ แล้วก็วาดลงไป ไป ไป แล้วก็มีอันนี้อยู่ข้างๆ ข้าง ข้าง นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> แล้วก็แบบมี อันนี้วาดให้รายละเอียดหน่อยให้เพื่อ เด็กเข้าให้น้องๆเข้าใจ นี่ประมาณนี้ นี่ นั่นแหละครับ ประมาณนี้ ขออภัยนะเมื่อกี้แบตใกล้จะหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบด้าน ซ้ายขวา ถ้าเป็นด้านขวาก็เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับ ประมาณ นี้ เออ นี่แหละ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ๋อผมลืมไปไอ้ตรงกันชักที่ผมทากาว คือไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงที่ด้านข้าง ข้างใช่ไหมไอ้ตรง ตรงประมาณนี้เออได้ ตรงประมาณนี้ใช่ไหมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมวาด วาดประมาณนี้ คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผมพลิกล้อใช่ไหมพลิก ล้อ พลิกล้อใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยเออนั่นแหละ มันมีรอยรอยตรงนี้อยู่อะครับ รอยตรงนี้เออนี่แหละ รอย รอยตรงนี้นะไอ้รอยตรงเนี้ย ซึ่งผมนึก ผมก็เริ่มคิดว่าอันนี้เหมือนน่าจะทากาวมาก่อน ผมก็เลยเอากาวมาใส่นะครับ ก็เลยประมาณนี้นั่นแหละครับ โอเคครับมีแค่นี้ครับทีนี้อ้อลืมไปคือผมก็ทากาวลงไปนะครับทากาวลงไปตรงนี้ ตรงนี้แตะๆหน่อยแล้วก็ แล้วกาวก็มันติดแน่น แน่นนะครับแต่ใช้กาวอื่นนะครับอย่าใช้กาวตาช้างนะครับอันนี้ต้องห้ามไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกาวตาช้างเนี่ยมัน มันไม่เหมาะกับ งานช่างนะครับรถไฟอาจจะเสียได้ง่ายเลยนะครับต้องใช้กาวกาวอย่างแบบกาวกาว กาวธรรมยาครับหรือกาวอื่นก็ได้นะกาวอื่นก็ได้แต่ยกเว้นกาวตาช้างหรือกาวร้อนอะไรอันนี้เป็นเรื่องต้องห้าม โอเคครับกลับมาเข้าเรื่องต่อ
ครับกลับมาเข้าเรื่องต่อนะครับทีนี้คุณ รู้หรือยังนะครับว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรอันนี้คือกันชักที่ผมวาดเมื่อกี้ กี้นะครับเมื่อสักครู่ ทีนี้คุณก็ใส่ ใส่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ชัดอีกแล้วประมาณนี้นะครับ ใส่ยากนิดนึงก่อนนะครับ ถ้าหากคุณดูตรงนี้ดีๆนะครับ ครับตรงนี้มันจะชอบอ่าชอบดิ้นรนอยู่ได้นะครับ คุณต้องใส่อันนี้ไอ้ด้านหน้าออกออกอันหน้าหน้าออก หน้าก่อนนะครับเพราะว่าด้านหน้ามันยากสุดแหละ และอันง่ายก็จะใส่ทีหลังนะครับ นะครับโอ้โห ยังใส่ยากเกินไปละ จริงๆมีข้อดีอยู่นิดนึงนะครับ คืออันนี้มันจะช่วย นี่นะครับได้แล้วครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องถามข้อดีแล้วตอนนี้ ทีนี้นะครับ ทีนี้ใส่ ให้ตรงนี้ลงไปด้วย อุ้ยอู้กระเด็นกระเด็นกระเด็น โอ้โหโอ้โหอ้าย โอเค จะไปยากกว่าเข้มข้นไอ้ไอ้ด้านบนอีก ขยับกันสักนิดนึงหน่อย เออ โอเค โอ้ โอ้ มันแยกกันลงอีก ยัง ขอดูก่อนทุกคน ขอดูก่อน อ่า นี่กดมาไปตรงนี้นะครับ กดประมาณ กดพอให้ถูกจังหวะนะครับ แล้วกดให้เด้ง เด้งนะครับ ถ้าเกิดคุณโชคดีหน่อย ถ้ามันถูกจังหวะ ให้คุณ ให้คุณกดเบาๆนะครับ กด กดแรงนิดนึงหน่อย กดประมาณติ้ง แล้วก็ได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้ ลืมเทสเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทสนะครับ กลางๆเอานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ นี่วิ่งได้แล้วนะครับ อืมวิ่งได้ โอ้ เดี๋ยวขอดันนิดนึงก่อนนะครับ คันนี้มันเก่าแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะมีติดขัดนิดนึงหน่อยนะครับ โอแค่นั้นก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวมอเตอร์ไหม้ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย